เพราะปีนังมีอะไรมากกว่าที่คุณรู้ นี่คือแนวคิดของกิจกรรม Experience Penang Networking Session in Hatyai ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ณ โรงแรม New Season Square อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กิจกรรมครั้งนี้จัดโดยหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวจากรัฐปีนังประเทศมาเลเซีย ร่วมกับพันธมิตรในไทย เพื่อเชื่อมโยงความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และการศึกษา ภายใต้บริบทของประชาคมอาเซียน นายทรงพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลากล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่จะได้เจรจาธุรกิจกับพันธมิตรจากรัฐปีนังโดยตรง
นี่คือเขามาในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การศึกษาแล้วก็การเชื่อมโยงเมืองสองเมืองปีนังกับหาดใหญ่เรามีความคล้ายกันไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรมนะครับหรือว่าการมีอาหารการกินที่โดดเด่นเรากำลังเสนอตัวเราเป็นสงขลาเมืองมรดกโลกแล้วก็เรามีเสนอเราเป็น Creative City ด้าน Gastronomy ซึ่งปีนังเนี่ยเขาผ่านไอ้พวกมรดกโลกนี่มาก่อนแล้ว แล้วก็การเชื่อมโยงสงขลากับปีนังเนี่ยจริงๆระยะเวลาเดินทางแค่ 2-3 ชั่วโมงเองในการท่องเที่ยวเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวระหว่างเมืองได้ สามารถทำแพ็กเกจได้รวมทั้งเรื่องการศึกษา สามารถเอานักเรียนไทยโรงเรียนไทยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนที่ปีนัง เพื่อไปเรียนรู้ศิลปภาษาวัฒนธรรมของปีนังนะครับได้ภาษาได้วัฒนธรรมแล้วก็ไปได้แลกเปลี่ยนใช้ชีวิตต่างแดนเช่นกันปีนังก็สามารถมาที่เราได้ ก็เป็นการทำ partnership ในการ แลกเปลี่ยนข้อมูลภาคเอกชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งกันและกันทั้งสองเมืองครับ
โดยภายในงานมีผู้ประกอบการจากปีนังกว่า 21 บริษัท เข้าร่วมเสนอแพ็กเกจท่องเที่ยว โรงแรม การศึกษา และกิจกรรมต่างๆ ให้กับผู้ประกอบการจากฝั่งไทยกว่า 30 ราย เพื่อเจรจาธุรกิจโดยตรงแบบตัวต่อตัว ตลอดงานยังมีการบรรยายแนะนำเสน่ห์ของปีนัง ทั้งอาหารท้องถิ่น สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม และศักยภาพการจัดประชุมสัมมนาระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ปีนังต้องการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวไทย กิจกรรมนี้นับเป็นอีกก้าวหนึ่งของการสร้างความร่วมมือแบบพหุภาคีในอาเซียน ที่เน้นการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคในระดับพื้นที่ เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ และเสริมความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม เพราะในอาเซียน เราไม่ได้ใกล้กันแค่ในแผนที่ แต่คือเครือญาติทางเศรษฐกิจ สังคม และมิตรภาพ ที่เดินหน้าไปพร้อมกัน ธัญวรรณ จิระโร สวท.สงขลา รายงาน